บ่นอะไรคนเดียวอะพี่
ถือของไปเลยมึง แม่กูฟ้องพี่เจแน่
โอ้โหพี่นี่ก็ขี้ฟ้องเหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยวเหอะ
ไปแล้วครับ
วี
ไม่ใช่อ่ะมึงจำคนผิดแล้ว
ไม่ผิดวี เดี๋ยวก่อนวี จะไปไหนอ่ะ
หลบ
ไม่หลบ
หลบ
ไม่หลบ เอ๊ะจะไปไหน
กูบอกให้หลบ
ไม่หลบ
มึงจะหลบไม่หลบ
ไม่หลบ
ไม่หลบใช่ไหม
อืม
ได้
อะไร ทำอะไรอ่ะ
โอ้ โอ้ย โอ้